อ่าก็สวัสดีไอ้พวกหน้าตูดทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนเกี่ยวกับทำรถบัสรถจิ๊บทหารนะครับหรือรถคันใหม่ เอาจริงๆทำไม่ยากนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าคุณดูผมแค่แบบเดียวนะครับนะจริงๆ ส่วนเป็นแบบสคริปต์ผมไม่มีนะครับสำหรับคันแบบนี้นะ ไอ้คันนี้สามารถเกรียนคนด้วยด้วยนะ เดี๋ยวผมแบบ ทำให้ดูนะครับ เวลาขายอ่ะ ถ้าเราขายใครกี่บาทก็ได้อ่ะ คนนั้นอ่ะจะได้รถเราไปเว้ย แต่ว่ามันขับไม่ได้เว้ย อันนี้คือความฮาของมันนะเว้ย ซึ่งถ้าจะทำบั๊กให้เขาก็เรียบร้อยนะ โอเค กดไปตัวเกมนะครับ ทำบั๊กก่อนนะครับ เลือกสีชมพู กดค้นหาเลือกสีฟ้า เขียนหนึ่งสามสี่นะครับ ประมาณนี้ กด เนี่ยสีฟ้าเนี่ย เข้าใจนะ กดปรับแต่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับแต่งตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นสองแปดหนึ่ง แล้วกดใช่ รถเสร็จละ แค่นี้เอง หมดละ ที่เหลือก็เลื่อนหารถนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับ คันไหนนะ เนี่ยเนี่ยมันจะไม่มีโปรไฟล์นะครับ เรียบร้อยนะ เสร็จแล้ว แค่นี้จริงๆนะครับ สวยงาม เข้าไปในแมปนะครับ อ่า เดี๋ยวเทสให้ดูนะครับ อันนี้อยู่เซิร์ฟปกตินะ นี่เห็นไหม ไปเลยนะครับ สามารถเกียนได้นะรถคันนี้ เอาจริงๆแล้วแบบขายขายสักสิบล้านเงี้ย แต่งดีๆหน่อยอะ แล้วมันไปเปิดเองอะนะ เออเนาะ แต่เอาจริงๆ แอป จี จี อะไรพวกนี้เปิดง่ายนะครับนะ ไม่ยาก นะครับ สายวอนเนี่ย คันนี้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ บงบั๊กนะครับ บั๊กมันอาจจะทำยากหน่อย อาจจะต้องจูนหานะครับ คือบั๊กมัน ทำติดยากนะครับ คันนี้ยากมาก โอเค ขับรถมาดูดีมีคนซื้อไหม ผมจะขายถูกๆพอนะ ผมไม่ได้อยากขายแพงนะ บางคนก็รู้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะก่อนนะ ผมก็ผมให้คนอื่นแลกให้อะ แบบมีคนมาขอแลกรถอะ โอ้โห ดูแลกง่ายนะครับคันนี้ หนึ่งล้าน มีใครเอาไหม คนนี้ไม่ค่อยมีตังค์แต่ผมว่าเอาอะ ยังไง ยังไง เรียบร้อยครับนะ เสร็จโจ เนี่ย เขาไม่ได้นะครับ แต่เราได้ เราซื้อ เราซื้อไม่เสียตังค์เลยนะ รู้สึก เนี่ย เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เราซื้อเสียตังค์ไม่อยากรู้เหมือนกัน คือเสียนะครับ เสียตังค์ห้าแสนนะ แม่งเสียตังค์ด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าดีก็กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับ บ๊ายบาย
I, why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?